สวัสดีครับเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักการเกษตรและพี่น้องผู้มีความก้าวหน้าที่คิดแล้วทำลงมือทำด้วยผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าคู่หูมหัศจรรย์วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนอยู่ที่สวนบ้านดาราหมู่สามบ้านตรอกนองตำบลตรอกนองอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีมายังแปลงที่ปลูกทุเรียนแล้วเขาใช้ผลิตภัณฑ์ของเราตั้งแต่ทุเรียนอายุได้หนึ่งปีตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เป็นระยะเวลาสี่ปีขนาดนี้ผลผลิตหรือผลทุเรียนนั้นได้ออกมางอกงามเป็นอย่างดีเป็นอย่างไรนั้นมาพบกับเจ้าของสวนครับสวัสดีครับนี
ค่ะ
สวัสดีครับ
่ครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมขออนุญาต ขอทราบนามสักนิดหนึ่งครับว่าชื่ออะไรยังไงครับผม
ครับ ครับ ผมชื่อคุณเองกวงแซ่คังครับ
ครับ
ครับชื่อเล่นก็ชื่อแดงครับ
และด้านข้างล่ะครับผม
ค่ะชื่อดาดารารัตน์ค่ะแซ่คังค่ะชื่อโอ
ลูกสาว
ที่เราปลูกเนี่ยเป็นทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
พันหมอนทองครับ
จำนวนสักกี่ต้นกี่ไร่กันครับ
แปลงนี้ล็อกนี้อยู่ประมาณสี่ร้อยต้นฮะ อายุสี่ปีครับ
แล้วเฮียแดงรู้จักคู่หูมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ผมรู้จักจากเริ่มปลูกทุเรียนแปลงนี้ได้ได้อายุได้เริ่มได้ปี
ตอนนั้นพอรู้จักเนี่ยใครมาบอกครับ
ก็ผ่านทาง YouTube ครับแล้วก็ติดต่อคุณครูแม็ก
อ๋อ ตอนนั้นที่เราดูจาก YouTube น่ะแล้วเรามั่นใจยังไงอย่างไรครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของคู่หู
ก็ยังไม่มั่นใจก็มาทดลองดู แล้วก็ไปดูสวนที่เขาใช้
ครับ
ประมาณสักสี่ห้าเดือนได้มั้ง แล้วก็ประมาณแล้วก็สั่ง
ก่อนหน้านั้นเนี่ยครับถามนิดนึงว่าตอนทุเรียนที่หนึ่งปีนั้นน่ะ เราก็บำรุงดูแลยังไงครับ
ก็ดูแลก็ซื้อใช้ผลิตภัณฑ์ทั่วไปตามร้านเกษตรทั่วไปมาใช้
ครับ
ครับ มันก็มีเริ่มมีเน่ามั่ง มีมันเป็นกาแฟมั่งอะไรเงี้ย
อืม
เริ่มมีแผลแผลเป็นน้ำเยิ้มๆอะไรอย่างเงี้ย
กาแฟมันคือยังไงครับ อ๋อเดี๋ยวเขาเรียกกาแฟ
ครับ
อ๋อ
ครับครับ
อันนี้หมายถึงปีแรกเลยเห
เป็นกาแฟ
ปีแรกเริ่มมีแล้วฮะเริ่มมี
รอ อ๋อที่เป็นปีแรกเลย
ครับครับเบียงบางต้นนะฮะ ไม่เป็นทุกต้น
อ๋อ
จะมี
อ๋อ
อย่างสี่ร้อยกว่าต้นก็จะมีสักห้าต้นอะไรเงี้ยหกต้นอะไรเงี้ยให้เราเห็น
ค่ะ
แล้วพอหลังจากเจอคู่หูแล้ว
เราไม่ต้องทำแล้วเราพ่นเลย
ในปีที่เริ่มปีที่สองถูกไหมครับ
ครับ
อืม
เริ่ม
พอใช้ปีแรกเราก็ ก็เห็นแผลแห้งเลยฉีดไปสามสี่ครั้งก็เห็นแล้ว แผลมันเริ่มแห้งขึ้น
อืม
ครับ
อืม
โดยเราไม่ต้องไปขูดไปทำอะไร
ตอนนั้นเราใช้วิธีการผสมอัตราส่วนอย่างไรครับคู่หู
ผมก็ใช้ปกตินะ ต่อหนึ่ง ชุดต่อหนึ่งพันลิตรเหมือนเดิมพ่นใบกับพ่นต้นไปในตัวแล้วก็พ่นลงดิน
พันลิตร ลงดินด้วย
ครับ
สี่ร้อยต้นนี้เราใช้เท่าไหร่ครับ จำนวน
ช่วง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 แรกๆก็ใช้ไม่เท่าไหร่ประมาณสักพันลิตรเอง
อ๋อพันลิตรทั้งสวนเลย
อ๋อ
ครับ แต่ช่วงนี้ต้องใช้ประมาณ สี่พันลิตร
สี่พันลิตร
ครับต่อครั้ง
ใน ช่วงหลังนี่นะ
เฉพาะแปลงนี้
ครั้งแรกอะที่เราพ่นอะกี่วันเราถึงเห็นความเปลี่ยนแปลง
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งเราก็มองเห็นชัดแล้ว
ว่าแผลแห้งเลย
ครับ
และเราพ่นห่างกันระยะเวลาห่างกันเท่าไหร่ครับ
ผมก็พ่นสิบวันครั้งสิบวันครั้ง
ในปีที่สอง
สิบวันครั้ง
ครับ
สิบวันครั้ง
ครับ
มาตลอดระยะเวลา
ฮะ
สามปีเลยไหมครับ
ครับ
อืมใช่
พอช่วงไม่มีลูกเราก็ห่างหน่อยสิบห้าวันครั้ง
อ๋อ
ไม่เคยขาดเลยไม่เคยก็ใส่เครื่องยาฆ่าแมลงบวกไว้แค่อย่างเดียว
โอ้ มียาฆ่าแมลง
ยาลาก็ไม่เคยใช้
ยาลาไม่ใช้
ไม่เคยใช้เลย
โอ้โห
มันจะมีพวกเพี้ยกระโดดนะเพี้ยไฟไรแดงเนี้ย
อืม
โอ้เพี้ยกระโดดเพี้ยไฟไรแดง
แต่ถ้าเราฉีดไปเรื่อยๆประจำอยู่ประจำทุกสิบวันครั้งเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นถ้าได้เจ็ดวันครั้งผมว่าโอเค work เลยมีแน่
แล้วได้เห็นตามที่คุณพ่อพูดไหมครับ
อืมค่ะใช่พอพอพอฉีดเสร็จจะเห็นเลยว่าใบมันมัน เออเห็นเห็นชัดเลยอะค่ะ
อืม คือ
เป็น
เหรอครับ
น้องอ๋อดูดูแลด้วย
เงาเป็นมันค่ะ
ใบเงา
อืม
ส่วนใหญ่หนูก็จะเดินดูอะไรเงี้ยค่ะแต่คุณพ่อเขา
อ่าดำหนา
อ๋อ
จะลงรายละเอียดคนงานว่าต้องใช้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อืมก่อนหน้าที่จะใช้ใบมันเป็นยังไงอะคะในส่วนของใบ
ใบมันก็ไม่ได้เงามันอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ดูแบบ
ครับ
มันมันเขียวมันเหลืองแค่ไหนยังไง
ลื่นอย่างเงี้ยเออ
มันก็ดำมันก็ดำไม่ดำไม่
มันก็ดำ
แต่
เข้ม
ค่ะแต่มันไม่
ไม่เงา
ครับ
เงาอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อืม
ที่เราสังเกตชัดเลย
นะเพราะเรา
ใช่ใช่
เพราะว่า
ไม่ได้ใช้ยาเคลือบมันเงาโดยธรรมชาติของเขา
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าเหมือนกับเราใช้ยาเคลือบอย่างเงี้ยเงาคล้ายๆเหมือนเราใส่ยาเคลือบ
ครับ
แต่อันนี้เราไม่ต้องใส่ยาเคลือบ
อ๋อ
ปีนี้ที่เรามาเยี่ยมเนี่ยเป็นผลผลิต
ปีแรก
ปีแรก
ปีแรกเลยค่ะ
ครับ
อืม
เพิ่งไว้ลูกปีแรก
ไว้ลูกปีแรก
ครับ
ค่ะ
มันออกลูกครั้งแรกนั้นเมื่อไหร่ครับ
ประมาณเข้าสามปีฝ่าเก็บสี่ปี
สามปีกว่ากับ
ค่ะ
ก็เริ่มไว้ดอกฮะ
สี่ปี กำเริ่มไว้ดอก
พอพอพอเริ่มมีผลผิดก็เข้าอายุเข้าสี่ปี
สี่ปี
ครับ
อ๋อพอสามปีแรกสามปีกว่าๆ
ฮะใกล้ๆ
เริ่มมีดอก
สามปีสิบเดือนอะไรเงี้ยฮะเออเออ
สามปีสิบเดือน มีดอกแล้ว
ครับ
นี่ก็ไว้มา
ครับ
จนเห็นผลผลิตนี่
ใช่ใช่ครับ
อืม
ผมถามนิดหนึ่งมีเชื้อโรคอะไรบ้างครับในสามปีที่ผ่านมา
เชื้อโรคไม่มีนะลาลาลาในลูกก็ไม่มี
เหรอ
อาจจะมีลาที่ใบมั่งเพราะเราไม่เคยบวกยาลาเลย
อืม
อาจจะมีลาท่าหนิมเข้ามามั่งลาน้ำค้างอะครับ
อ๋อ
ตอนช่วงน้ำค้างแรงๆเพียงอาสารมั่งเข้ามานิดหน่อยครับต้องมีมั่งใบฮะเราจะให้
อ๋อ เพียงอาสารบ้าง
perfect ทั้งต้นไม่ได้ฮะอาจจะมี
ใช่
อ๋อ
เสียหายมาหน่อยอย่าไปสนใจเขา
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ อือฮึ
ขอให้เขาปรุงอาหารเราได้พอ
อืม
อ๋อ
แล้วก็ใบดำใบเงาโอเค
อ๋อ
อืมอืมอืม
ครับ
ก็คือเขาไม่มีผลกับเนื้อทุเรียนไม่มีผลกับลูกไม่มีผลเลยเลยอ๋อก็ยังสวยยังดีเหมือนเดิม
ครับไม่มีฮะไม่มีฮะ ครับ
แต่ละต้นเนี่ยเราสี่ร้อยต้นเนี่ยให้ผลผลิตในปีแรกเนี่ย กี่ต้นครับ
อืม
ผมผมไว้เลือกต้นใหญ่ๆไว้อะครับต้นหนึ่งต้นเล็กๆเราก็ยังไม่ไว้เกือบเกือบสองร้อยต้นฮะที่ไว้
สองร้อยต้น
ครับ
โอ้โหครึ่งหนึ่งเลยนะครับสำหรับสี่ร้อยต้น
ครับเก็บกับ ฮะเกือบเกือบครึ่งฮะ
ต้นหนึ่งสักกี่ลูกครับเฉลี่ยให้ผมดูสักหน่อย
ผมไว้ประมาณยี่สิบลูกฮะ
ต่อต้น
ฮะ
อันนี้คือแต่งออกเลย
ต่อต้น ครับ
อ๋อ
แต่งแต่งไว้ขาดเลยยี่สิบต้นยี่สิบลูก
อ๋อ ยี่สิบลูก
ครับเราเรายังไม่กล้าไว้เยอะกลัวเขาจะโทรมฮะ
คือเราก็ต้อง ปีแรกด้วยนะครับ
ครับปีแรกครับ
ค่ะ
ปีแรกด้วย
แล้วยี่สิบลูกนี่คือก็ยังเหลือครบใช่ไหมคะเหลือครบ
ทีนี้เรารู้แล้วว่า เวลาเนี้ยยี่สิบลูกมันน้อยไป
อ่ะ
อ้าว
ต้นเขายังรับได้ประมาณสามสิบลูกสบาย
ผมถามเจ้าของสวนดีกว่าครับพี่โอครับ
ค่ะ
พี่โอครับจริงไหมครับที่คุณพ่อว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันยังไงครับ
คืออาหารมันสมบูรณ์มากไงคะ
หามมาก
ลูกเราก็ใหญ่มาก
ใช่
อ๋อ
จริงๆแล้วหนูว่า
คือว่าถ้าถ้าไว้
น่าจะแต่สามสิบสี่สิบเอาไว้ได้เลยค่ะ
อ่าอ่า
ครับ
ต้นมันสาวคุณพ่อก็กลัวว่ามันจะโทรมก็เลย
ครับ
อยากจะไม่ต้องไว้เยอะมาก
ครับ
ที่ที่บอกว่าลูก อ่า ต้นสามารถรับได้ สามสิบ หรือ สี่สิบ ก็ตามเนี่ยค่ะ หมายถึงพอเราไว้
ครับ
ยี่สิบ ลูกเนี่ย เราดูใบเราดูต้นแล้วเราจะจะรู้เลยใช่ไหมคะ
ครับครับอาหารเขาเหลืออาหารก็เหลือเลยฮะ
ใช่เออ
ว่าอ๋ออาหารเขายังพอ
ครับเขาเหลือฮะ
ใช่
ยังจะเลี้ยงได้อีก
เขาเหลือเลยครับ
คือถ้าอาหารไม่พอเขาจะแสดงยังไงคะ
ครับเขาก็แสดงการ
อ่า
ลูกไม่โตฮะลูกไม่โตแล้วก็ลูกก็เสมอเสมอกันแล้วก็ใบก็ไม่สมบูรณ์เนี่ยครับ
ค่ะ อ๋อนี่คือแสดงว่าอาหารเขาขาดละอาหารไม่พอ
ครับ ครับครับ
แต่นี่คือยังเหลือเฟือเลยใบยัง
ครับ
ใช่ค่ะ
ใหญ่ยังมันยังดำยังเงาอยู่ค่ะ
ครับ ครับ
ครับ
เวลาเปิดตาดอกเนี่ย มันอายุเขาสมบูรณ์แล้วเขาออกมาเองหรือว่าเราต้องเปิดตาดอกไหม
เปิดตาดอกประมาณสามครั้งผม
ใช้อะไรเปิดนะคะ
ก็ใช้เวอร์แพนตัวนี้เข้มความเข้มข้นคือเราใช้ชุดหนึ่งพันลิตรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราก็เหลือว่าห้าร้อยลิตร
เหลือห้าร้อยต่อหนึ่งชุด
ต่อชุด ครับ
อ่า ก็เข้มข้นมากกว่าเดิม
ครับ อ่ะอีกเท่าตัว
อ๋อ อีกเท่าตัว
แล้วก็ฉีดตามกิ่งใต้กิ่งแล้วก็ฉีดต้นด้วยฉีดใบด้วย
อ๋อฉีดใบด้วย
ครับ
ฉีดต้นด้วย แล้วก็ใต้กิ่งด้วย
ครับ
อ๋อแล้วเขาก็หมายถึงต้องบวกอย่างอื่นเพิ่มไหมคะ
ครับ ไม่ได้บวกเลย
โห พี่แดงไม่บวกเลย
โดดๆเลยครับ
มั่นใจ มั่นใจมากเลยนะแต่ว่าเปิดประมาณสามครั้ง
ครับ สามครั้ง
โอ้พอใช้ผลิตภัณฑ์ดีแล้วผลผลิตก็เจริญงอกงาม
อ๋อ
ครับ
ตามใจที่เราปรารถนาถูกไหมครับ
คือแล้วสี่ร้อยต้นไม่มีป่วยสักต้น
เหรอครับ
อืม
ไม่มีที่ถ่ายทำเดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปที่โคนได้เลยไม่มีแผลไม่มี
อืม
อ่
อืม
ไม่มีการขูด
า
ใช่
ทาสีทาอะไรเลย
อืม
สิ่งที่เราใช้มาตลอดระยะเวลาสามปีเนี่ยนะครับ สามปีที่เจอกับคู่หูเนี่ย
ครับ
เคยไปเทียบกับเพื่อนฝูงไหมครับที่เขามีต้นทุเรียนเท่ากับเราเนี่ย สี่ร้อยต้นเท่ากับเราหรือว่าเท่ากับเราเนี่ยจำนวนที่เขาใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นกลุ่มเคมี
เคมีใช่ไหมฮะ
ครับเขาจะใช้ต้นทุนสักเท่าไหร่ครับ
ต้นทุนต้นทุนสูงกว่าเราแน่นอน
ต่อปี ครับ
อืม
อืม
ครับเพราะของเราในต้นทุนไม่ถึงบาทต่อลิตร
ต่อลิตร
อืมต่อลิตร
ครับ
ของเขาเนี่ย
อ๋อ
ของเขาต้องมีสองบาทฝ่าขึ้นไป
อ่า ไม่ถึงบาทนี่รวมของเรากับยาฆ่าแมลงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อรวมแล้ว
ใช่รวมแล้วรวมแล้ว
รวมหมดแล้วไม่ถึงบาท
โอ้โหปีนี้สองร้อยต้น
ค่ะ
แต่ต้นละประมาณสัก
ลูกหนึ่งห้ากิโล
ยี่สิบ
ยี่สิบลูก
ครับ
ลูกต้นละร้อยกิโล
ลูกละกี่กิโลครับ
ก็ต้นประมาณสองร้อยโล
หลอกสองร้อยโล
ต้นละสองร้อยโล
ครับ
อ๋อ
และปัจจุบันนี้เขาซื้อทุเรียนกันเท่าไหร่ครับราคาต่อกิโล
ช่วงของเรานี่เหมาไปร้อยสี่สิบบาทครับ
สี่หมื่น
โล
อาจารย์สี่หมื่นกิโล
ต่อกิโล
ค่ะ
สองสองสี่
สองร้อยต้นต้นละสองร้อยกิโลก็สี่หมื่นกิโล สี่หมื่นกิโลก็คือสี่สิบตัน
คูณร้อยสี่สิบบาท
อ่า ตันละแสนสี่ค่ะ
ต่อกิโล
ไม่เท่าไหร่เลยเนาะ
ก็เอาแค่นั้นครับพอมีผลนี่เราใช้เวอร์แพนยังไงครับ
ตอนช่วงมีผลเราใช้เจ็ดวันครั้งอัตราส่วนก็พัน ชุดหนึ่งต่อพันช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้ลูกมันโตแล้วเราก็เป็นสิบวันครั้ง
ไปเรื่อยๆ สิบวันครั้ง
ครับ
แล้วเราจะพ่นไปถึงขนาดไหนครับ
ผมก็พ่นไปจนเก็บเกี่ยวเสร็จก็พ่นต่อไปอีก
ได้บอกใครบ้างไหมครับมีคนเข้ามาดูมั้งไหมครับ
ก็มีฮะมีพวกมาดูก็แนะนำเขา
ตอนแรกเขาเชื่อไหม
ตอนแรกผมไม่กล้าพูดเพราะผมยังไม่มีผลผิดให้เขาเห็นนะ
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ๋อ
เราก็เพียงแต่คุยเกินเกิน ให้มาดูว่ามันไม่มีป่วยนะ
ครับ
อืม
เออต้นไม้แข็งแรงมีภูมิต้านทานดี
ครับ
อืม
ครับ ตรงถ้าเราปลูกทุเรียนเนี่ย เป็นชาวเกษตรกรด้วยกันนะถ้าปลูกทุเรียนเนี่ยแล้วต้นทุเรียนเราไม่ป่วยเนี่ย ก็สุดยอดแล้ว
อืม
ครับปัญหาตรงนี้ก็น้อยลง
ครับ
ค่าใช้จ่ายก็น้อยลง
ครับ
ครับ
ก็ก็มีเพื่อนพาเพื่อนมาดูค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ต้องให้เขาเห็นต้นไม้ของเราก่อนเนาะเขาถึงจะกล้าค่ะ
ครับ
ใช่
กล้าใช้
อ๋อ
<laughs> เขาก็ทดลองใช้
ต้องให้ ต้องให้ต้นไม้มันฟ้องฮะ
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
เออบางทีเราไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
อืม
เขาไปฟ้องกันเอง
ดูผลเขาก็ดูผลลัพธ์แล้วเขาก็ตัดสินใจซื้อค่ะ
ครับ
อ๋อ
ค่ะ
จริงเลยนะครับ
ตอนนี้มีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะช่วงที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อคือตอนที่ลูกยังเล็ก
ครับ ครับ
ครับ
แล้วมันจะมีการรัดอ่อน
ครับ
อ่าตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะที่นี่
เราส่งเลยฮะ ส่งไปเลยครับรัดอ่อนดีเราฉีดส่งส่งไปเลย
อ่า เข้มข้น เหรอคะเป็น
ปกติฮะไม่ได้เข้มข้นเลย
ปกติเลย ระยะเวลา
ก็เจ็ดวันครั้ง
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
เจ็ดวันก็คือเร่งเลยเวลา
เจ็ดวันครั้ง ครับเขาจะไม่ร่วงครับยอดถึงสองสามใบอย่างเงี้ยไม่มีผลอะไรฮะถ้านอกจากถ้าผัดใบโอเค
อืม อ๋อค่ะอ่าก็
ครับอาหารก็จะไม่สมบูรณ์
อ่าก็คือยังยังสามารถเลี้ยงได้อยู่
เพราะของเราจะมีใบดำใบเขียวอยู่ตลอดเวลาต้นไม้ใบมันหนาไง
อ๋อ ค่ะ
ใบสมบูรณ์มันก็ภูมิต้านทานก็ดี
ค่ะ
คือการทำเกษตรเนี่ยเราพยายามต้องพยายามและศึกษา อันไหนเราต้องมีเรียนรู้ใหม่ๆถึงจะมีต่อไปนี่มันจะมีตัวยาใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อย เรามีงานทดลองมาอยู่เรื่อยเราต้องต้องยอมรับต้องยอมรับว่าเออความเป็นจริงเวลานี้อะไรมันเกิดขึ้น ฮะเราต้องศึกษาไปเรื่อยๆครับ แล้วเราก็ต้องเปิดความรู้ก็มีความรู้ก็บอกบอกกันต่อเราไป ครับอย่าไปเก็บไว้คนเดียวเราจะได้แก้ปัญหาถูกว่าอะไรมันเกิดขึ้นเราพยายามลดต้นทุนฮะลดต้นทุนได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีครับ
ผมขอถามพ่ออีกนิดนึง
ครับ
ปุ๋ยทางดินเราได้ใช้ไหม
ใช่ฮะผมแปลงนี้ใช้เคมีอยู่
ครับ
คือปุ๋ยของหญิงเกษตรเนี่ยยังยังไม่มา
ยังไม่มา
เราก็ใช้เคมีอยู่แต่ตอนนี้ได้มาเราก็เริ่มใช้อะ
เคมี งั้นเดี๋ยวเราจะมาติดตามผลอีกว่าหลังจากใช้เวอร์แพนเวอร์แพนคอร์ซานคู่หูมหัศจรรย์แล้วและหญิงเกษตรร่วมกันเนี่ย ปีหน้าผลผลิตจะเป็นอย่างไรมาติดตามกันต่อ